จะทำให้เสียงกรี๊ดดังที่สุด จะทำให้คำตอบทุกคำตอบที่ไดเรกมาใน ไอ จี กระจ่าง ไปพบกับเซอร์ไพรส์พิเศษเลยค่ะ
มึงว่ากูเลวป่าวะ
เลวเรื่องอะไรอ่ะ
ก็กูกับมึง
งั้นผมก็คงเลวเหมือนกันนั่นแหละ
คือเขาไม่ได้มีแค่กูอะเขามีคนอื่น เมื่อคืนกูก็เห็นรูป แล้วเมื่อเช้ากูก็เห็นรอยวะ
พี่ก็เลยทะเลาะกันกับเขาเหรอ
มันก็ไม่อะเขายังบอกรักกูปกติ แต่กูรู้สึกไม่เหมือนเดิมว่ะ
แล้วพี่จะทำยังไงต่อ
กูไม่รู้ว่ะกูกับพลอยคบกันมานานนะเว้ยแล้วมันไม่เคยเกิดเรื่องแบบนี้อ่ะแล้วยิ่งช่วงนี้กูก็มีมึง
ยังเป็นอย่างนี้ตลอด ยังคงรักเธอไม่เคยจะเปลี่ยนแม้วันนี้ฉันไม่มีความหมายอะไร
มาร์คไม่ต้องกังวลนะ ถ้ามาร์คจะคบกับมันอ่ะเดี๋ยวพี่เลิกชอบมาร์คเองเดี๋ยวมันทำให้มาร์คเจ็บอ่ะมองมาหาพี่นะ เข้าใจไหม
ขออยู่แบบนี้สักพักหนึ่งนะพี่
และแน่นอนนะคะว่า คำถามที่ฟ้ามั่นใจว่านักแสดงทุกคน จะต้องคอยตอบว่ากลรักรุ่นพี่จะมีซีรีส์ยาวไหมคำตอบคือมีแน่นอนค่ะ
อ่าบอกเลยตอนที่ฟาเกริ่นเข้าโยนเข้า teaser อะพี่รู้สึกขนลุกมาก
พี่เล็กฟ้าจะบอกว่าทันทีที่เพลงประกอบซีรีส์ขึ้นเมื่อสักครู่
โอ้ขนลุกจริง
น้ำรู้สึกเหมือนน้ำตามันจะไหลอะแล้วฟ้ามั่นใจเลยว่านอกจากตัวนักแสดงที่คิดถึงบรรยากาศในในเรื่องราวแล้ว
ใช่มันเหมือนรู้สึกว่า คนดูก็คิดถึงเหมือนกันแหละ
คนดูทุกคนก็คิดถึงกันอย่างแน่นอนนะคะแล้วก็เอาเป็นว่ายังไงปีหน้าสำหรับกลรักรุ่นพี่แบบยาวแบบเต็มอิ่มคุณได้ดูกันอย่างแน่นอนนะคะ
จริง ถ้างั้นเราขอเสียงปรบมือต้อนรับนะน้องยินและน้องวอ
เออ เออรวมไปถึงนะคะน้องพร้อมค่ะแล้วก็คุณนิวสิวัฒน์สวัสดิ์มณีกุลด้วย
อ่ามาหมดวันนี้มาหมดแน่ เออ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครับ
สวัสดีค่ะ โอ้โห รู้เลยใครไม่อ่านไลน์กรุ๊ป
ยังไงคะคุณ
เอาจริงๆตอนแรกอะมาแค่นี้เลยนะ
อ่าอ่า
เมื่อกี้พี่ข้างหลังเขา costume เขาแบบไม่ไหวพี่เอานี้มาหน่อย
ใส่นิดนึง
ขอสักหน่อยขอสักหน่อยขอสักหน่อยเอาล่ะคุณขา
ให้นิดนึง
คนนี้ไม่ต้องแนะนำหรอกเขาแบบ
ต้องแนะนำอีกไหมอ่ะต้องแนะนำอีกไหมคะ ต้องไหมอ่ะ
แนะนำหน่อยแนะนำหน่อย
แนะนำตัวหน่อยแล้วกันค่ะ
ครับสวัสดีครับชื่อนิวครับขอบคุณครับ
อ่าซึ่งก็คือพี่นิวผู้กำกับของซีรีส์เรื่องนี้อ่า
เออ ผู้กำกับ ใช่ค่ะ
เห็นแล้วแบบขนลุกอ่ะ
อย่าเล่นอะไรเยอะเดี๋ยวเขาเขียนบทให้ตีกับลี่ได้กันในซีซั่นต่อไปไม่เอาค่ะ
อี ขอขอขอสักแบบ ไม่ไม่ไม่อยู่โรงอาหารนะที่อื่นบ้างก็ได้
<laughs> ขอเรียนว่าเอาล่ะพี่เล็ก
โอ้พี่นิวคนนี้
เอาจริงคิดถึงคนรักรุ่นพี่เหลือเกินเลยคำถามพี่สักหน่อยไหมล่ะ
คิดถึงมากคิดถึงมาก หาพี่นิวดีกว่าพี่นิวมาเนี่ยพี่นิวมาแล้วว่าพี่พี่นิวกระแสมันดีมาก
อ่ะได้ได้ได้
End of Love เนี่ยคนรักรุ่นพี่เนี่ยพี่นิวรู้สึกไงบ้าง feedback เป็นยังไงบ้างตอนนั้น
จริงๆไม่คิดว่าจะขนาดนี้อ่ะถ้าพูด
ค่ะ
อ่า
ตรงๆเนาะเพราะเราเริ่มโปรเจกต์มาเราก็จะรู้ว่า คงได้ประมาณหนึ่งเพราะตอนมันน้อยตอนมันสั้น
อ่า
แต่พอเห็นกระแสรู้สึกว่าเราก็ โทรคุยกับพี่อ่านพี่แบงค์เลยว่าเอ้ยเราทำยาวกันไหมเราทำเต็มกันไหมจริงๆคุยกันมา อุ้ยนานแล้วนะตั้งแต่จบกลรักเอ้ย End of End of Love แรกๆเลยเราก็มีโทรคุยช่วงนั้นพอดีแล้วก็คุยเรื่องคิวมาตลอดว่าลงช่วงไหนลงล็อกช่วงไหนยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
อ่าอ่าอ่า
จริงๆช่วงนั้นนะคันปากมากเลยนะเพราะว่าเราเองก็คือรู้
รู้รู้มานิดนึง
ว่ามันจะมีซีรีส์ยาวเกิดขึ้น
<laughs> คันปาก
ตั้งแต่ที่จบซีรีส์ใหม่ๆเนาะพี่นิวเนาะแล้วทุกคนถามมีไหมคะมีไหมคะนี่ก็บอกน่าจะมีมั้ง
เออ รอติดตามมั้งรอติดตามละกัน
รอติดตามแต่ในใจคือมีโว้ยมีโว้ย
เออ เนี่ยจะอยากโพสต์ลงไอจีมากอย่างงี้เออ
ใช่ เนาะอ่ะป้าขอถามนักแสดงกันบ้างดีกว่าคือคู่หลักของเรานะคะสำหรับตัวของหยินแล้วก็วอเดี๋ยวจะรู้ว่าจริงๆแล้วว่าในในซีรีส์กเรารุ่นพี่แค่สี่ตอนน่ะทุกคนเห็นความสามารถด้านการแสดงจนเอาใจคนดูอยู่หมัด
อ่ะ เขาถือว่าเก่งมากนะสี่ตอนสามารถติดอันดับโลกได้อ่ะจริงๆ
เก่งมาก ได้ แล้วมารอบนี้ล่ะจะมีอะไรที่แบบเซอร์ไพรส์เรื่องของการแสดงหรือจะมี skill อะไรโผล่เข้ามาที่จะสามารถมัดใจคนดูได้มากกว่าเดิมอีกหรือเปล่าคะ
ก็ เซอร์ไพรส์แรกนะครับ ก็ น่าจะคนน่าจะได้ดูเยอะขึ้น
ค่ะ
ใช่แล้วก็เรื่องรายละเอียดเนี่ยน่าจะมีเพิ่มมาก
ไม่ว่าจะเป็นซีนอารมณ์ต่างๆ
มากเลยครับใช่
คือมันจะลงลึกมากกว่าเดิม
ใช่ ใช่แล้วก็
อืม
ตัวผมเองเนี่ย ผมก็จะทำการบ้านเกี่ยวกับ ตัวละครมาร์คมาสะให้มันลึกกว่านี้ ให้มันละเอียดกว่านี้
อุ้ย
ใช่
ขนาดนั้นก็คือละเอียดจนแบบคุณผมป่นแล้วนะ รอบนี้คือ
ใช่
พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ
ใช่ผมผมคิดว่าผมต้องไปเปลี่ยน
คือแบบ
character ภายในด้วยแล้วก็ภายนอกเรื่องทรงผมเรื่อง costume อะไรเนี้ย
อ๋อ
อ่ะ
จะปรับให้มันเหมือนนิยายที่
คือทำการบ้านมากขึ้นเ
จริงจังขนาด
สุด
ออ
นี้จริงจังขนาด
ใช่
อุ้ยตื่นเต้นอยากรอดูนะเออเอายินนะยินว่าไงลูก
นี้ อยากดูแล้วแล้วฝั่งยินแล้วฝั่งยิน
ก็เหมือนเหมือนกันเลยครับก็ทำความเข้าใจให้มากขึ้นเอาจริงก็เริ่มอ่านนิยายนิดนึง
ค่ะ
นิดนิดจริงๆนิดแบบประมาณบทน
อ่ะ เป็นเป็นนิดนึงคือบริเวณสันปกนั่นเองนะคะ
อ่านแค่ว่า
เล่มมาเท่าไหร่
คำขวัญหรืออะไร
เล่มมากี่บาท
คนละ
สำหรับพิมพ์อะไรอย่างงี้อ่า
เออแต่ก็อ่านนิดนึงก็รู้สึกว่าโอเค
ค่ะ
สมมติถ้าเราอ่านจบอะมันน่าจะเข้าใจตัวละครแบบถ่องแท้
อืม
มากกว่าเดิม
มากกว่านี้ใช่
โอ้
นี่ถึงกับต้อง ให้นั่งแยกกันเลยแหละครับ
โอ้ย
จริง คืออยาก
พี่นิว
อยากจะถามตั้งแต่คนจัดแล้วแบบ เอายังไงให้มาขั้นตรงกลางเนี่ย
เชิญค่ะรบกวนหน่อยค่ะพี่นิวค่ะรบกวนหน่อยค่ะ
พี่นิวต้องมาหาหนูแล้วนะใกล้หนูแล้วแหละจริงๆ
เดี๋ยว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 
รู้จักพี่เล็กขา
โอ้
พี่เล็กพี่เล็กพี่เล็ก
ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวภาพไม่สวย
รู้จักเพลงนี้ไหมคะ ฉันหวงฉันมาทวงของฉันคืน
คือเอาตรงนะจะมีสักกี่คนที่กล้าทวงคู่ผ่านเวทีสดๆอย่างนี้เลย
แล้วกล้าทวงคู่กับผู้กำกับ
เออเอาสิสงสัยบทลี่กตีเยอะแหละ
อ้าวเข้าตัวเองเฉย
เอาตัวเอง
อ่ะ
อุ้ยเขาทวงคู่อ่ะสงสารพร้อมมาก
เขาคู่ พอไม่เป็นไร
เออพร้อม
ยังมีพี่นะ มีพี่แล้วก็เจ้ากรรมนายเวรของพี่ด้วยอีกหนึ่งคน
คือเรื่องนี้พร้อมมันต้องแย่งชิงเอ่อมาร์คนะเราเอาอะไรไปสู้พี่วีเขาว่าเรื่องเรื่องเนี้ย
เออ ซิงเกิลใหม่ของผมครับที่จะไปสู้
ซึ่งยังไม่ on air นะครับ
ยังไม่ on air ด้วยนะครับ
อ่าก็ ด้วยความที่ว่า จริง ๆ แล้ว สุดท้ายแล้วยังไงแบบทำดีแค่ไหนเขาก็เลือกคนที่เขาเข้ากันอยู่ดีครับ
อุ้ยน่าสงสาร
ก็นี่ไงเป็นที่มาของไม่พร้อมไปต่อไง
อ่า
เพราะงั้นแล้วน้องจะไม่มีการถ่ายซีซั่นสองต่อนะคะเพราะว่าน้องไม่พร้อมไปต่อจะบ้าหรอไม่ใช่เฮ้ยแต่จริงๆพอจะบอกว่าเอ่อน้องเนี่ยได้ผ่านเขาเรียกว่าประสบการณ์ด้านการแสดงมาแล้วเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรื่องของการแสดงต่างๆฟ้ามั่นใจเลยว่าจะได้เห็นความพัฒนาของน้องชัดเจนแน่ๆ
อ่า แค่ teaser เมื่อกี้ไปน้องเสือลมขนาด
เนาะ
ก็
ไหน
ใช่ใช่ครับเพราะว่าด้วยความที่ว่าเรื่องของพี่เขาสองคนเขาแบบสื่อแบบเล่นกันได้ดีอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วผมเป็น
ค่ะ
ผมก็เลยรู้สึกว่าเรายังยังยังแบบไม่เท่าเขา เราก็ต้องแบบยิ่งวิ่งให้เท่าเขา
อ่า
เพราะว่ามันจะได้
เออ
balance กันทุกคนนะครับ
ก็คือทำการบ้าน
พร้อม
มันจะได้ออกมา smooth ที่สุดก็เลย
เพิ่ม
เชื่อพี่ต่อให้เขาจะลงเอยกันยังไงอะแต่เราก็ต้องสู้ไว้ก่อนนึกออกไหม
ต้อง
เออ แต่จริงๆอ่ะ
แค่ได้รักก็พอแล้วพี่
แต่จริงๆอ่ะ พี่เหนือลืมไปนะว่ามีลี่กตีอยู่นะ
ปล่อยเขาเถอะค่ะนะครับปล่อยเขาเถอะค่ะ
อ่าอ่าอ่า
เอาล่ะแล้วก็มาพูดถึงเรื่องของเนี่ยน้องๆหลายๆคนเนี่ยมีการลงรายละเอียด
อ่า
ในเรื่องของการแสดงแล้วก็ทำการบ้านมาเยอะมากพี่เล็กรู้หรือเปล่าว่ารอบนี้เนี่ยทางพี่นิวผู้กำกับเองก็เห็นว่าจะลงมาดูทุกกระเบียดนิ้วเมื่อกี้ด้านหลังนะข้างเวทีข้างเวทีหายพูดว่าพี่ขานักแสดงหลักอ่ะคนเดิมแล้วนักแสดงสมทบคนเดิมไหมคะ
อยู่ข้างหลังข้างหลัง
ก็ บอกเลยนะรอบนี้ฉันละเอียดมากนะอา
เออฉันเนียบ่มากแต่รอบเนี้ย
ฉันเนียบมากนะพี่นิวรอบนี้เห็นว่าถึงขั้นลงมากำกับเองเลยพี่อะไรยังไงคะเล่าให้ฟังฟังหน่อยสิ
จริง ๆ เหมือน ในตอนในเราเลิฟครับด้วยความที่หลายๆอย่างมันมันแบบยังไม่ลงล็อกกับเราเท่าไหร่เพราะด้วยเวลาใด
ค่ะ
ๆ อะไรเงี้ยแล้วพอเนี้ยเป็นโปรเจกต์ที่ถูกวางเตรียมไว้ล่วงหน้านานอะไรเงี้ยครับก็เลยคุยกันกับกับนิ้งกับโก้ก็คุยว่าแบบเออยังไงอยากทำไหมถ้าอยากทำเราให้ทำเหมือนเดิมแต่นิ้งก็เหมือนแบบพี่มาช่วยเหอะอะไรเงี้ยก็เลยแบบโอเคงั้นเรามาทำตรงนี้เพิ่ม
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
ด้วยนิดนึงอะไรเงี้ย
แล้วพี่นิวอย่างนี้พี่นิวหนักใจไหมเพราะว่าอย่างตอนแรกอ่ะแค่สี่ตอนกลับขึ้นเทรนโลกขนาดเนี้ยแล้วมารอบนี้คือโอ้โหเป็นสิบสิบตอนเลยอ่ะเห็นว่าทั้งหมด
แต่มันดีมาก มันต้องมีความกดดัน
สองร้อยกว่าตอน
โอ้โห
ไปฉายฉายกับเปาบุญจิ้นอ่ะ
อันนี้คือสองร้อยตอน
ฉายเท่าเปาบุญจิ้นเลย
หนังอินเดียเลยนะ
หนังอินเดียเลย
หนังอินเดียเลยนะโอ้โห
ใช่ ก็คือตอนนั้นน่ะพวกเราอ่ะใส่แพมเพิร์สถ่ายกันแล้วว่าพี่เล็กเราสองคนอ่ะใส่แพมเพิร์สถ่ายกันแล้ว
พี่พี่นั่งรถเข็นมาแล้วนะเอออย่างเงี้ยเลยนะ
พี่นิวหนักใจไหมคะรู้สึกว่าคนมันจะคาดหวังกับเรามากๆ
จริง ๆ ตอนที่ถ่าย teaser สามคนวันวันที่ถ่าย teaser นะฮะรู้สึกว่า หนักใจน้อยมากๆไม่แทบจะไม่หนักใจเลยดีกว่า เพราะว่าสามคนอย่างที่บอกว่าฝีมือพัฒนาการแสดงอะพัฒนากันมามาประมาณหนึ่งเลยและดีเลย ทั้งทั้งตัวพร้อมเอง ทั้งตัวหยินเอง ของพี่วอเก่งอยู่แล้ว ไม่ต้องชมอะไรหรอก
วอเก่งมากอยู่แล้วจริง
ชมบ่อยแล้วเบื่อ
วอเก่งมาก
แต่อย่าบอกว่าหยินกับพร้อมอะพี่หยินกับพี่พร้อมคือพัฒนามาเยอะมากเหมือนกันจากวันที่ถ่าย ปกติจำจำตอนถ่าย End of Love ได้ใช่ไหม
อ่าค่ะ
จะมีคนหนึ่งที่แบบพี่ลืมบทพี่ลืมบทพี่ลืมบท
อ่า
เออ
อะไรเงี้ย
อ่า
เออเออใช่ตลอดเวลา
ตลอดเวลา
คุณคุณไม่รู้
ผมว่าต้องเป็น
คือ
พี่ตีแน่เลย
ตีแหละ
เออตี
เออ
ตีตี
เนี่ย
สังเกต
ลืมบท
คนคนนั้นน่ะจะต้องมีถือหนังสือตลอดแต่จริงไม่ใช่หนังสือนะ
เป็นบทอยู่ในหนังสือนะคะอย่าแกล้งน้องอย่าแกล้งน้อง
คือบทเป็นบท เฮ้ย เฮ้ยนายนายนายอย่างเงี้ยตบมืออยู่อย่างเงี้ย
ซึ่งซึ่งจะบอกเลยนะว่าความลับอย่างหนึ่งคือพี่นิวเนี่ยเห็นความเก่งของวอ
อืม
เลยทำให้ซีซั่นต่อไปอ่ะแก๊งเพื่อนทั้งหมดเป็นวอเล่นเองคนเดียว วอก็จะ อีเล่มึงอย่างเงี้ยฟ้าอีตีอย่างเงี้ยเล่นอย่างเงี้ยคนเดียวเลย
อ่า
อ่ะพูดแล้วนะ
ฮะ
พูดพูดแล้วนะ
แต่น้องอาจจะเหนื่อย
อ๋
ใช
อะไรแบ่งเบา
่
อ
ได้ให้แบ่งเบา
มันต้องมีมันต้องมีมันมันพูดคนเดียวหนูไม่พูด <laughs> เอาตัวรอดก่อนนะ
อ่ะกลับมาตอนที่เรื่องเรื่องบทใช่ไหมครับตอนถ่าย teaser คือบท
อ่ะค่ะค่ะ เรื่องนี้
ยาวเหมือนกันนะของพร้อมอะแต่ว่าพี่พร้อมแบบ
ค่ะ
take เดียวผ่าน take เดียวผ่าน take เดียวผ่าน
อ
เออ
เออืเก่งขึ้นมากเก่งขึ้นมากจริงๆ
ม เอาตบมือให้พร้อมหน่อยแล้ว
เก่งขึ้นเก่งขึ้นเก่งขึ้น
ของพี่หยินเองก็เหมือนกันจริงๆถ้าวันที่ดูเออวันที่ถ่ายอะครับถ้าทุกคนดูนั่นคือ take เดียวหมดเลยของทั้งทั้งสองซีน
ค่ะ
คือแทบจะไม่ต้องซ่อมอะไรเลยฮะอืมคือื
อ ม
น้องทำการบ้านมาดีมาก
ซึ่งอารมณ์ถึงมากจริงตอน
ใช่ใช่
เลิศ
ยืนอยู่ข้างหลังหนูกับฟ้าลมฟ้ามึงดูแขนดิขนลุกแบบสู้ไปหมดเลยเห็นแล้วแบบเฮ้ยน้องเก่งมากสื่อสื่ออารมณ์ดีมากจริงๆอันนี้คือแบบ ไม่ได้ไม่ได้พูดของพูดคำหยาบนะไม่ได้ตอแหลนะอันนี้คือแบบเห็นแล้วอุ้ยน้องเล่นดีมากจริงๆ
รู้ รู้ว่าดีรู้ว่าดีแต่หน้าพี่ตอแหลมากจริง
จริงๆไอ้พูดจริงเลยว่าเฮ้ย น้ำตาคอเบ้าเลยแบบอยากจะร้องไห้อ่ะ
เหงื่อเหงื่อแหละเหงื่อเราแหละที่เราไหลเขาเบ้านะพี่นิวมาถามหน่อยสิแล้วอย่างเงี้ยค่ะจะได้รับชมประมาณช่วงไหน
วางไว้น่าจะเดือน สี่หรือไม่ก็เดือนห้าสองพันยี่สิบ
เออ
เอ
เอ็ด
อ่า
อ
เอาสิ
เมษาพฤษภาย้ำไปเลยว่าช่วงเมษาพฤษภาถ้าไม่มีอะไรคลาดเคลื่อน เจอแน่นอนกับกลรักรุ่นพี่เวอร์ชันยาว
เฮ้ยตื่นเต้นนะ
แปดร้อยกว่าตอน
โอ้โหเพิ่มไปที่สองร้อยเป็นแปดร้อยแล้วเออ
เออเมื่อกี้ชอบไงเห็นเห็นพี่ชอบ
เพิ่มได้นะดูหน้าผู้จัดก่อน
นะผู้จัดนะคะ
แปดร้อยกว่าตอน
นะผู้จัดอ่ะสุดท้ายค่ะอยากให้แต่ละคนฝากน้องๆทั้งสามคนแล้วกันฝากซีรีส์กลรักรุ่นพี่บางคนอาจจะรู้สึกว่าเอ้ย มันก็เป็นเรื่องราวเหมือนตอนสี่ตอนแหละก็รู้เรื่องแล้วเดี๋ยวก็สุดท้ายก็เป็นอย่างนี้อย่างนี้
อ่า
ทำไมต้องดูด้วยอ่ะอยากฝากอะไรเขาเหล่านี้ดีคะ
แย่งแย่งกันพูดทีอย่างเงี้ยเก่งไม่ได้แย่งนะเกี่ยงกันพูด
หลายคนอาจจะยังไม่ได้ยินพี่ก่อนแล้วกัน
พี่อาวุโสสุด
แล้วว่าพูดว่าเอ้า แล้วเขาก็พี่พี่แก่สุดพี่แก่สุดพี่พูด
ก็อยากจะฝากคนรักรุ่นพี่เรื่องเต็มด้วยนะครับเพราะว่าเราดูไปแล้วก็ไม่อิ่มกันใช่ไหมครับผมก็ไม่อิ่มเหมือนกันในด้านการแสดงก็
ค่ะ หมายหมายถึงว่าที่ไม่อิ่มเนี่ย
อ่า full support ข้างหลัง
เยอะเยอะ
อ๋อคิดว่าเออกับวีไม่อิ่มอีกเหรอ
ไม่ใช่ครับ
โอ้ย
อ๋ออ๋ออ๋อรู้แล้วก็ไม่อิ่มจริงๆอะแหละเพราะในนิยายอ่ะเขาอิ่มกว่านั้นเยอะเลย
เอ้ย แสดงว่า
ใช่ไหม
แสดงว่าเรื่องเต็มอ่ะ
พี่นิวแสดงว่าเรื่องเต็มเหมือนนิยายเลยไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวปอฟอมาไหมแป้งฝุ่นมาไหม
ปอบอกมาไหม
มาไหม
มาไหมมาไหม
มาไม่มาไม่รู้
มาไหม
มามา
ฝากสาร
ไม่มาไม่มาไม่มา
ติดติดธุระติดธุระ
ฝากสารไปถึงปอฟอว่า เอ็น ซี จัดมาเต็มๆเดี๋ยวจัดให้เต็มๆเหมือนกัน
อ่า
เอาสิ
ซึ่งบอกเลยนะคะว่าจากการที่พี่นิวเลือกจาก เอ็น ซี มาเยอะมากเราขอตั้งเป็นเรทหกสิบบวกนะคะเพราะว่า
โอ้ โหให้ให้ปู่พี่ดู
ร้านเอ้ยไอ้บ้านมันดูอะไรกันบ้าง
หลายไอ้ทำไมเขาจูกันมากยายไม่เข้าใจเลย
ว่า
อ่า
อ่ะต่อพี่ขอโทษพี่พี่ไปไกลมากเลยเมื่อกี้
หกสิบบวกอะครับ
หกสิบบวกไกลเป็นลูก
หกสิบบวก
อ๋อ
ไกลเป็นลูก
ก็มาดิครับ
เออเอาซิเอาซิ
เอ อห้าวห้าว อ่ะประมาณนี้
ประมาณนี้ครับผม
ประมาณนี้ ฝั่งพ่อละกันเขาบอกว่าก็มาดีครับฝั่งเราล่ะถ้าต้องเล่น เอ็น ซี ถึงขั้นหกสิบบวกไหวเปล่า พ่อมีแรงเปล่า
มันยากตรงไหนล่ะครับ
โอ้โห
มันมันยากยังไงนะครับ
แต่ละคน
อยากอยากรู้เลยอะเตรียมตัวอ่านนิยายกันมาแล้วเตรียมตัวซ้อม
งง
เอ็น ซี กันหรือยัง
เอ
เออ
อ
เอาล่ะ
ครับผมก็คือจะทำให้เต็มที่เช่นกันครับ อย่างที่บอกก็จะอ่านนิยายเกินหนึ่งรอบ น่าจะเกินหนึ่งรอบครับผม แล้วก็อาจจะเป็นความท้าทายอีกหนึ่งอย่าง
อืม
เพราะว่าตัวเราเองก็ยังคงต้องเรียนอยู่ แล้วทำโปรเจกต์แต่ยังไงผมจะทำเต็มที่เพื่อทุกคนครับ
โอ้ยขอเสียงปรบมือน้องหน่อยแล้วเออ
โอเค พี่เล็ก
ยังไง
เห็นคนรักกันไปละเรามาเห็นคนที่น่าสงสารคนหนึ่งกันดีกว่า
อุ้ยสงสารจริงๆนะเรื่องเนี้ย
อ่ะอยากจะแบบเขาเรียกว่าขอกำลังใจให้แบบเอ้ยมาช่วยดูแลพี่เหนือกันหน่อยยังไงดีบ้างคะคุณขา
ก็ฝากพี่เหนือด้วยนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่จะไม่ใช่ตัวหลักในในซีรีส์หรือว่าในใจเขานะครับ แต่ก็
โอ้
แต่ก็อยากเป็นตัวหลักในใจคุณนะครับ
ย อ่า
ก็ผมจะทำให้เต็มที่ที่สุดนะครับเท่า
พี่นิว หรือว่าเป็น เอ็น ซี แบบสามคนไปเลยไหมพี่
เออเอามาพี่ดิวสักฉากหนึ่ง
ให้มันจบจบ
สักฉากหนึ่ง
สักฉากหนึ่งแล้วกัน
เออ
ใครต้องอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
<laughs> ว้ายหมายความว่าไง ก็ดูออกอยู่แล้วก็นี่ไงก็อย่างที่นั่งนั่งอย่างนี้แหละ
ก็ เออก็ก็ได้นะอย่างนี้เลยอ่ะ
อะยังไงนะยังไงนะ
ครับก็ผมจะพยายามทำให้เต็มที่ที่สุดนะครับ
อยู่ในใจเขา
เพราะว่าจะได้ออกมาให้มันดีที่สุดเหมือนกับพวกพี่สองคนนี้ด้วยครับ ก็
อ่า
ฝากน้องเล็กคนนี้ด้วยนะครับ
ฝากน้องเล็กคนนี้ด้วยค่ะ
อ่าตบมือเลยค่ะโห
กำลังใจพี่นิวฐานะผู้กำกับค่ะ
พี่นิวดีกว่าผู้กำกับของเรา
ครับก็ ทุกคนที่คาดหวังก็ สมหวังแล้วเนาะอ่าหนึ่ง step ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนก่อนการผลิตนะครับ ก็
อ่า
เรื่องนี้ความจริงตั้งใจจริง ถ้าเกิดไม่มีอะไรติดขัดอะเราอยากไปถ่าย location จริงก็คือมข เราจะพยายามเอาเอา location ในนิยายออกมาให้ได้มากที่สุดเหมือนกัน เพราะรู้สึกว่าคนอ่านนิยายอยากเห็นภาพเหล่านั้นถูกไหมเราพยายามให้
ค่ะ
อืม
ใกล้เคียงที่สุด แล้วก็สัญญาว่าจะ ทำให้น้องๆทั้งสามคนออกมา ให้น้องๆทุกคนในเรื่องเป็นนักแสดงทุกคนในเรื่องออกมาดีที่สุดบนจอให้ได้ครับ
ค่
ว้าวขอบคุณค่
ฝากด้วยฮะ
ะ
ะนี่
happy จริงๆพี่เล็กค่ะ
happy มีความสุขมากเนี่ย
happy จริงๆอ่ะ บอกเลยครับว่านะครับความมั่นใจเลยว่าน่าจะเป็นการแบบว่าเขาเรียกว่าสร้างเซอร์ไพรส์พร้อมกับความอิ่มเอมใจความสุข
จริง
เยอะแยะมากมายพี่เล็ก
นี่ว่าคนดูทั้งที่ฮอลล์เนี่ยทางบ้านและด้านนอกเนี่ยมีความสุขกับทุกคนจริงๆจริงๆจริงๆถ้างั้น ให้ทั้งสี่คนน่ะไปพักผ่อนกันไหมเออพักผ่อนกันดีกว่าพักผ่อนดีกว่านะอ่ะขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสี่คนด้วยค่ะ
พักผ่อนหน่อยละกันพักผ่อนหน่อยละกัน อ่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนเลย
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
อ่ารอชมเลยซีรีส์แห่งปียิ่ง
ครับ
ซีรีส์แห่งปี
ใหญ่แน่นอนซีรีส์ที่เคยติดอันดับหนึ่งบนโลกทวิตเตอร์ของโลกมาแล้วอ่า
หลังจากนี้นะบอกเลยว่าซีซั่นสองมาแบบนี้ ไม่ขอเทรนโลกนะคะ